สามสิบ บทเรียนไว้เตือนตัวเองในวันที่ขาดสติ หนึ่ง จงยึดมั่นในความดี แต่ควรทำดีให้ถูกคน สอง ให้ใจใครไป อย่าคิดว่าจะได้กลับคืนทุกคน สาม คำสัญญาเป็นเพียงลมปาก เชื่อถือไม่ได้ สี่ อย่ายุ่งเรื่องใคร ถ้าใครไม่ได้ยุ่งเรื่องของเรา ห้า ดีให้พอดี บางคนไม่ได้เห็นเราดี แต่เห็นเราโง่ หก คนที่น่านับถือ คือคนที่รู้จักให้เกียรติคนอื่น เจ็ด เวลาเปลี่ยนไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง แปด พ่อแม่ผู้เลี้ยงดูเราไม่มีเพิ่มแล้ว เก้า ร่างกายเราไม่มีร่างที่สอง สิบ เวลาและหัวใจไม่มีวันหยุดเดิน หยุดคือตาย สิบเอ็ด ใครดีกับเราจงดีกับเขา สิบสอง ใครไม่ดีกับเราก็อย่าเสียเวลาด้วย สิบสาม ช่วยคนอื่นมันดี แต่อย่าให้เกินกำลัง สิบสี่ เรามีทุกข์ สุขในแบบของตัวเองทุกคน สิบห้า หัวใจที่คาราคาซัง มันไม่เคยมีความสุข สิบหก หัวใจเรามีพื้นที่จำกัด อะไรไม่เป็นประโยชน์ เคลียร์ออกบ้าง สิบเจ็ด เพื่อนแท้คือคนที่เหมือนเดิม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง สิบแปด ไม่พอใจมีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข สิบเก้า ชีวิตที่ไม่เป็นตัวเอง ยังไงก็เหนื่อย ยี่สิบ ชีวิตที่ขาดสติก็เตรียมรอรับความทุกข์ที่ตามมา ยี่สิบเอ็ด คนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เปรียบเทียบกันไม่ได้ ยี่สิบสอง คนที่อิจฉาริษยาคนอื่น ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความทุกข์ ยี่สิบสาม อนาคตวางแผนได้ แต่จงเอาตัวเองอยู่กับปัจจุบัน ยี่สิบสี่ ไม่มีใครรักเรามากไปกว่าครอบครัว ยี่สิบห้า จำคนที่อยู่กับเราในวันล้ม เพราะเขาใช้หัวใจอยู่กับเรา ยี่สิบหก เรามีแบบเดียวในโลก เห็นคุณค่าความสำคัญตัวเองได้แล้ว ยี่สิบเจ็ด เป็นในแบบตัวเอง เลิกพิสูจน์ตัวเองกับคนอื่น ยี่สิบแปด อะไรสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป ยี่สิบเก้า อะไรที่ไม่ใช่ก็จงอย่าไปฝืน สามสิบ อย่ารอความสุขในอนาคต แต่จงทำวันนี้ให้มีความสุข